All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oreal Paris Dove Hair Care วิตามิน
แขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเปิดทีวีและเจอเธอในรายการใดคุณจะมีความสุขได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอเสมอและที่สำคัญเธอเป็นไอดอลในเรื่องของการเป็นพิธีกรสำหรับดิฉันค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่หนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ชอบเจดีคุณมากเลย
ดีเจค่ะ นี่ไง
เอามาคล้ายๆมาเที่ยวเทคกลางวันเนาะ
ได้ เลยเต็มที่ตามสบายบางคนก็อยากจะมานอนที่นี่
ได้ไหม
ได้
ห้องนี้ห้องนอน
หนูก็จะตั้งกล้องทิ้งไว้โดยเฉพาะคู่ผัวเมียนะ
<laughs> โอ้โหของพี่ไม่ต้องนะเอากล้องเดียวเดี๋ยวพี่ เลี้ยวมุมให้
ได้หมดพี่
พี่รู้มุมพี่รู้มุม
หนูแหม่มค่ะพี่หนูแหม่มแต่งงานกับพี่บ๊อบบี้มานานกี่ปีแล้วคะ
ยืมมือหน่อย
โอ้โห
17 ปีค่ะ
17 ปี
ค่ะใช่17 18 ปีนี้ละ
พี่ก่อนนะ
นานไปไหมนานไปไหม
มันก็ควรจะต้องเป็นอยู่ต่อไปนะมันก็ต้องมี18 19 20ต่อไปเนาะ
หลายคนจะถามว่าอยู่นานอยู่ทนหรือทนอยู่ ทุกอย่าง
เหรอ
ใช่มันใช้หมดเลยอยู่นานอยู่ทนทนอยู่ใช้หมด
การเป็นผัวเมียมันก็ยากเหมือนกันนะพี่เนาะ
ยากยากยาก
ศิลปะการใช้ชีวิตคู่เนาะ
ยากยากยาก
แล้วตอนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเคยได้ยินข่าวที่พี่หนูแหม่มอยากมีลูก
โอ้โหมากมากมาก
แล้วก็พยายามที่จะให้มีลูกขึ้นมาได้เห็นบอกหมดสตังค์ไปก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ถ้าตอนนี้มีลูกจริงๆเนี่ยก็ไม่มีเงินเลี้ยงละเพราะว่าทำหมดแล้ว
ทำลูกไปหมดละ
<laughs> คงต้องหาใหม่อ่ะไม่รู้จะเอาที่ไหนมาเลี้ยงมันละ
คือแค่ค่าทำเนี่ยก็ไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะหลายล้านหลายล้านเพราะว่า
หลายล้าน
ทำทั้งหมดเนี่ย10 ครั้ง
ฮะ
ใช่ ทำแบบเอาตั้งแต่เบสิกเลยนะนัดกันนัดวัน
นัดวันว่าอ่ะวันนี้ไข่ตกอย่างนี้ป่ะ
ใช
แล้วสะกิดเธอวันนี้ต้องปฏิบัติภารกิจอย่างเงี้ยเหรอ
่ แล้วมีหมอบอกว่าบ่าย 2 โมงนะคุณบ๊อบบี้วันนี้บ่าย 2 โมงไข่ตก perfect เวลากำลังดีท้องแน่ๆท้องแน่ๆผัวก็รีบประชุม
บ่าย 2 โมง
11 โมงเพื่อที่จะให้กลับบ้านทันบ่าย 2 โมงกลับมาแล้วมีอารมณ์ไหมล่ะ
เอาเธอเร็วนี่เร็วบ่ายโมงครึ่งแล้วเอานอนเร็วสิมาสิมา
เอามา อย่างนี้
มันไม่ได้เนาะ
มันไม่ได้มันไม่ได้
มันไม่ได้อะ
มันเครียดมันเครียดเครียดทุกขั้นตอนถ้าหากบอกว่าเรานัดกันมีลูกนะเครียดทุกขั้นตอนจนถึงแบบ เอาตั้งแต่แบบใส่หลอดแก้วหรืออะไรเงี้ยมันเครียดตลอดเนี่ย
เคยมีติดไหมพี่
มีค่ะมีค่ะติด4 ครั้งเป็นแฝด2 ครั้ง
เออเออเออ
ใช่แต่ว่าพอมันพัฒนาไปถึงอาทิตย์ที่ 8
ค่ะ
ปกติเวลาเราไปตรวจเนี่ยมันก็จะมีเสียงหัวใจแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ได้8
ค่ะค่ะ
สัปดาห์เงี้ยเขา
ค่ะค่ะ
ก็จะมีสัญญาณเสียงหัวใจก็จะตึกตักตึกตักและของเราทั้ง4
เออ
ครั้งเนี่ยก็จะเงียบหายเลยคือไม่มีการพัฒนาต่อไป
อ๋อ อ๋อก็คือหลุดไป
ใช่ หลุดไปก็ต้องไปดูดออกด้วยนะบางทีไม่ออกเพราะฉะนั้นมันอันตรายมากเลยมันก็ต้องเป็นขั้นตอนของการแบบดูดออกด้วยอะไรเงี้ย
คือตอนใส่ก็เจ็บ
ตอนใส่ก็เจ็บตอนเอาออกก็เจ็บใช่เหมือนรถ10
จะออกก็เจ็บ
ล้อเข้ามาบดมดลูกเราอะ
ฮะเอาอีกคนหนึ่งแล้วรถ 10 ล้อมันเหมือนคนทำนมแล้วบอก10
ใช่ ใช่ ใช่
ล้อชน
ใช่
แต่เราไม่เคยมี10 ล้อชนแล้วยังอยู่นะคะพี่
เอางี้เดี๋ยวจะได้แบบคิดตามทันว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนเคยปวดรอบเดือนไหมใครปวดรอบเดือนแล้วแบบทำงานไม่ได้อะปวดไหมอันนั้นปวดไหม
เคยปวดท้องเมนปวดท้องเมน เออเออใช่ใช่ใช่ ปวด
ปวดมากกว่านั้นอีกหลายสิบเท่า
ใช่
บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูดออกบางครั้งเนี่ยก็ต้องให้เขาออกเองร่างกายมันต้องบีบคือนั่งติดเบาะไม่ได้นะคะต้อง
เออ
ตัวลอยอยู่งี้ตลอดเวลาเวลานั่งรถอะค่ะ
มันเจ็บ
ตัวลอย
มันระบมเหรอ
มันบีบท้องมันบีบ้
โอ ย
ลูกมดเราเนี่ยมันจะแบบบีบแล้วมันก็จะลอยก้นมันจะลอยอยู่งี้ตลอดเลยใช่
มดลูกค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ พี่ทำอยู่กี่ครั้งพี่จนถึงบอกว่าเอาล่ะเราพอกันเถอะ
10 ครั้ง
10 ครั้งเลย
ใช่ที่พอเนี่ยไม่ใช่ว่าเจ็บตัวนะคะเราเจ็บหัวใจ
อืมอืมอืม
เพราะว่าทุกครั้ง มันแบบ ความหวังเรามันไม่มีอ่ะพอมันติดปุ๊บเนี่ยความหวังแล้วก็ทุกอย่างเรามามันพุ่งขึ้นหมดเลยกราฟความสุขมันเด้งขึ้นไปสุดเลย
เออเออเออ
แต่พอหมอบอกว่า8 สัปดาห์ไม่มีทรายนะครับคุณหนุ่มแหม่มเดี๋ยวเราต้องรอให้เด็กบีบออกเองหรือมันอยู่ในขั้นตอนที่อันตรายหมอก็ต้องแล้วแต่
เออ เออเออ
พิจารณาของหมอเพราะฉะนั้นมันมีแบบนี้ค่ะมีความสุขที่สุด
เออ
แล้วก็เสียใจที่สุด
โอ้โห
มันมาแบบนี้ในระยะเวลาแค่8 สัปดาห์
แล้วพี่ต้องโดนอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใช่ 4 ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบไอ้เจ็บร่างกายอ่ะผู้หญิงทุกคนมันทนได้ต่อให้ก้นลอยขนาดไหนมดลูกบีบแค่ไหนรถบดขนาดไหนไอ้ความเจ็บพวกนั้นเนี่ย
อืมอืม
มันแบบจิ๊บจิ๊บมันทนได้แต่ว่าสิ่งที่ทนไม่ได้คือแบบเจ็บหัวใจ
เออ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  พี่ป๊อปปี้เขาว่าไง
บอบช้ำบอบช้ำนี่แหละอันนี้แหละคืออันที่เราต้องมานั่งคุยกัน
เออ
ส่วนมากนะคะผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าแบบความเจ็บปวดร่างกายภายนอกอ่ะ
อืมอืม
เขาสงสารเราเขาเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยมันเจ็บมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกข้างใน
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
มันต้องคุยกันทั้งสามีและภรรยามันต้องคุยกันเพราะฉะนั้นความเจ็บปวด
ค่ะ
คือมันระทมใจมันไปด้วยกันไงเราก็เลยหาทางออกว่าเอ้ย
เออเออ
บ๊อบบี้พูดขึ้นมาเองบอกถ้าแมมเจ็บมากครั้งหน้าเราเลิกแล้ว
แล้วพี่ก็เห็นด้วยกับตรงนั้น
ใช่ด้วยอายุด้วยนะคะเราพอเราถึงอายุ เรากะบอกบ๊อบบี้ถ้าแบบ40ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวแล้วนะ
เออเออ
ถ้าลูกออกมาขาดหรือเกินเงี้ยแล้วใครจะอยู่เฝ้าล่ะ
เออ เออ
วันหนึ่งใครจะต้องตายก่อนล่ะอะไรเงี้ยเราต้องวางแผน
เออ วางแผนไปอีก
เยอะๆใช่ก็เลยบอก คือถ้าเกินกับขาดออกมาเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างบ๊อบบี้พร้อมที่จะรับไหมหรือว่าถ้าเกิดฉันตายไปก่อนแล้วเธอจะดูลูกหรือเปล่าหรือเธอต้องห้ามตายก่อนลูกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมานั่งคุยกันใหม่ว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนวิธีคิดไหมบ๊อบบี้ก็น่ารักมากเลยเป็นคนที่เข้าใจโลกได้เร็ว
อืม เออ ค่ะ
พอเราถามว่าเอ๊ะบ๊อบบี้เราเอาไงดีถ้าเกิดเราไม่มีลูกเลยยังไม่ได้ไปมองถึงเรื่องของ adopt นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้พร้อมที่จะเอา
เด็กคนอื่น
คนอื่นมาอยู่ในโลกของเราแล้ว
เออ เออ
เราจะดูแลเขายังไงแล้วเราจะดูแลเขาได้ดีที่สุดแค่ไหนอะไรเงี้ย
เราไม่ได้วาดภาพตรงนั้นไว้
ยังมองไม่ถึงแค
เอ่อ
มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่มีแล้วมันจะแค่ไหนล่ะความสุข
อืมอืมอืม
ถามกันทุกวันว่า
อืม
มีลูกกับไม่มีลูกความสุขมันมากหรือมันน้อยลง
อืมอืม
พี่ดูก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบเรามองเสร็จแบบพี่ดูเป็นไงวะมีลูกแล้วดีไหม
อืม
พี่ดูบอกเฮ้ย ความสุขมันเท่าเดิม
อืมอืม
มันคงที่
อืมอืม
มันก็เลยเอาอันเนี้ยกลับมาให้เราคิดที่บ้านว่า
อืม อืมอืม
บ๊อบบี้ถ้าเรามีลูกหรือไม่มีลูก ความสุขมันจะไม่พุ่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทุกข์
เออ
มันจะเท่าเดิม
เออ
แล้วเราไม่มีล่ะ
เออ
ไม่มีมันก็จะเท่าเดิมความสุขมันก็จะอยู่ตรงนั้น
เออเออ
เราก็เลยนั่งคิดเว้ยเราเปลี่ยนวิธีคิดกันดีกว่าว่าเราเอาความสุข
เออเออ
เท่าที่เรามีไหม
เออ ตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมค่ะนี่คุณปลดหนี้ปลดสินหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ ขอบคุณโอกาสดีๆทำให้หนูล้างหนี้หมด คือหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะมีโอกาสดีเหมือนหนูนะ แต่ว่ามันจะมากน้อยเท่านั้นเอง ยิ่งตัวหนูโอกาสที่มีหนูไม่ได้รออย่างเดียวด้วย
เออ
โอกาสมาหนูก็ไปกับโอกาส
เมื่อพี่ใช้ชีวิตกันสองคนตกลงกันแล้วว่าเราจะใช้ชีวิตกันสองคนนะแล้วพี่ทำชีวิตสองคนนี้ให้มีความสุขยังไงอะคะ
มันต้องเรียนรู้ชีวิตคู่มันต้องเรียนรู้ทุกวันแล้วก็ต้องรู้เขารู้เรา
อืม
หมายถึงว่าเขาก็ต้องรู้คำนี้ด้วยนะคะหมายถึงต้องคุยกันว่า
อืมอืมอืม
อิสรภาพของแต่ละคนหรือ private zone ของเราจะประมาณไหนเราทำอะไรได้
อ่า อ่า อ่า
แต่วันหนึ่งที่เวลาเรามาอยู่รวมกันสองคนแล้วเนี่ยเราทำด้วยกันอะไรที่มีความสุข
อ่า
มันเรียนรู้ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กัน
ถึงแต่งมา17 ปีก็ไม่ใช่ว่ารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ไม่
ของอีกคนนึงไม่ใช่
อยู่ๆวันนี้อาจจะโกรธเรื่องนี้อีกวันอาจจะน้อยใจเรื่องนี้ทั้งที่เรื่องที่น้อยใจเนี่ย เมื่อก่อนเป็นเรื่องที่เข้มแข็งมาก
อ๋อแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียนรู้ชีวิตคู่ไปจนกว่าจะมีคนหนึ่งตายจากกันหรือคนหนึ่งจะไปออกจากชีวิตซึ่งกันและกัน
อ๋อ สิ่งที่พี่สองคนชอบทำด้วยกันคืออะไรคะ
บ๊อบบี้จะชอบให้หนุ่มเล่นกีฬา
อ่า
ชอบอยากเห็นเมียเดินเยอะๆวิ่งเยอะๆตีเทนนิสแบบ
เออเออ
บ้าเลือดขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเหรอ
เขาชอบที่จะให้หนุ่มออกไปทำกิจกรรม
ทำ activity อะไรอย่างงี้
ใช่เขาจะมีความสุขเห็นภาพแล้วเขาจะแบบยิ้มในตาแบบมีประกายฟรุ้งฟริ้ง
แล้วกิจกรรมการกินล่ะคะพี่
การกินก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเลยค่ะมันหายไม่ได้
ค่ะ อ่าอ่า
เราก็จะบอกกันว่าวันนี้อยากกินอะไรเราจะ plan กันเลยค่ะวันนี้จะกินอะไรวันนี้วันหยุดนะจะกินที่ไหนในบ้านนอกบ้าน
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
ทุกวันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันก๋วยเตี๋ยวแห่งบ้านเลย
เออเออเออ
เป็นวันก๋วยเตี๋ยวแห่งชาติของบ้านเราก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเราก็จะมาเล่าให้แม่ครัวเราฟังว่าอะไรอร่อยตุ๋นเนื้ออย่างดี
เออ เออเออ
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ปูหมูหวานวันนี้อะไรเงี้ยจะเป็นวันก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเราก็จะมีความสุขกับการกิน
เออ นี่คือสิ่งที่พี่ทั้งสองคนชอบเหมือนกันเออแล้วเคยมีเหงาไหมพี่
มีความสุขใช่ นุ่นมันไม่เหงานะแต่บ๊อบบี้เหงาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ค่อยถามเดี๋ยวถามแล้วเดี๋ยวเจอคำตอบเหงา
เออ
แล้วมันต้องหาทางรับมืออีกงี้ไงเข้าใจป่ะอ๋อผมเหงาแม่มีอีกสักคนไหวไหมอะไร
เออ เออเออเออ ว้า ย แต่คู่พี่เป็นคู่ที่ ค่อนข้างให้สเปซซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะ
มาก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 
เออทำไมพี่บางคนนะบอกว่าผัวไปไหนฉันไปด้วยอ่ะเออตัวติดกันตลอดแต่ของพี่นี่คือแบบ แล้วแต่เลยตามสบาย
แล้วสนุกไหมล่ะไปแล้วสนุกไหมล่ะ
อ๋อถ้าเราไม่อยากไปเราก็ไม่ไป
หมายถึงว่าเมียคนอื่นๆน่ะในลองถามตัวเองดูว่าทุกครั้งที่คุณไป ในพื้นที่ของเขาอ่ะคุณสนุกหรือเปล่า
เออเออ อ๋อ
ถ้าไปแล้วถ้าสนุก
ถ้าสนุกถ้าไปแล้วสนุกก็ไป
ถ้าไปก็ไปก็ถือว่าเราสนุกร่วมกันถูกไหมแต่ถ้าไปแล้วแบบว่า
เออ เออเออเออ เบื่อเบื่อ
ไอ้เพื่อนคนนั้นก็ไม่ชอบหน้าไอ้เพื่อนคนนี้คุยอะไรก็ไม่รู้ดูซิไอ้คนนั้นก็เจ้าชู้ไอ้คนนี้ก็จะกลายเป็นเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองไปแล้วได้อะไรอ่ะ
เออ เออ งั้นเราก็ไม่ไปดีกว่า
นุ่นเป็นคนไม่ชอบไป ข้างนอกเยอะเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกอยู่แล้วก็เลยชอบที่จะอยู่บ้าน
เออ ใช่ แล้วพี่ทำอะไรสมมติอะเวลาพี่บ๊อบบี้ไปสังสรรค์เจอเพื่อนแล้วเราอยู่บ้านทำอะไรอะพี่
ตีลังกาปาระเบิดว่ายน้ำทำทุกอย่างแหละทำอะไรก็ได้ในบ้านของเราไงเดินแก้ผ้าพุงยุ้ยพุงย้วยอะไรของเราก็ทำหัวฟูบางที
พักผ่อนเต็มที่เอออะไรก็ได้ เออ
วันเสาร์เป็นวันก๋วยเตี๋ยวแต่วันอาทิตย์เนี่ยแม่ครัวจะหยุด
ค่ะ
เราก็จะไม่มีคนทำกับข้าวให้กินวันอาทิตย์เราก็จะต้องสั่งวันนี้กินร้านนี้เอามาส่งหน่อยนะอะไรเงี้ยพอมาบางทีคนมาส่งเห็นหัวป้าฟู
เออ เออ เออก็ตกใจปะ
เขาก็จะ พี่คือคนที่อยู่ในทีวีหรือเปล่าครับ
เออ
พี่นี่แหละแต่วันนี้พี่ไม่ได้ทำงานมันดูแปลกใช่ไหม
เออ เออเออ
เอามารีบจ่ายตังค์แล้วก็รีบไปจะได้ไม่ผิดหวัง
พี่ก็ใช้ชีวิตยิ่งคนปกติธรรมดาทั่วไป
ใช่ ใช่
วันอาทิตย์ก็เป็นวันสบายๆของเรา
ใช่
บางคนนะพี่แต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวเขาก็มีลูกใช่ไหมแล้วเขาก็ชอบพูดว่าเนี่ยทำงานหาเงินมาเนี่ยก็ให้ลูกไงแต่เราเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่มีลูกพี่ก็ทำงานเยอะแยะมากมายมีธุรกิจร้านเสื้อมีธุรกิจร้านเล็บ
อือ ค่ะ
แล้วพี่จะเอาเงินไปทำอะไรยังไงอะพี่
เอาไว้ให้ตัวเองค่ะ
อ๋อ
เอาไว้ให้แค่สองผัวเมียใช้ค่ะ
เออจะใช้ให้หมดภายในชีวิตนี้เลยนะ
ในชาตินี้เลยค่ะ
เออ
มันถึงไหนเราก็จะใช้ให้หมดบาทสุดท้ายในวันที่หมดลมหายใจฟึบไปเลย ไม่ต้องมีใครจะมาคิดว่าแบบจะต้องเหลือเผื่อใคร
เออเออเออ
เพราะว่าชีวิตเดี๋ยวนี้นะคนปัจจุบันอายุค่อนข้างยืนก็ต้องบอกว่าเราเองก็เผื่อไว้
ยืนเยอะ
เอาคิดดีไว้ก่อนแล้วกันละกันก็เผื่อว่าวันหนึ่งถ้าอายุมันยืนมาก
อืมอืม
เราต้องทำงานตอนแก่ไหวไหมล่ะ
อืม
จะมายืนเป็นกะละแมอยู่ไหวไหมล่ะ
เออเนาะมันก็ต้อง
50-60ไปแล้วนะคะป้า
ก็ต้องนั่งทำบ้างอะนะ
อย่างนี้ใช่ก็ต้องมองไว้ว่าเอ้ยเรา
เออ
ร่างกายเราไหวถึงนี่นะในเรากะไว้ก่อนมันไหวแน่ๆ60เนี่ยไหวแน่ๆแล้วจากนั้นล่ะ
เออ
กำลังถดถอยพี่คิดมองไว้กับบ๊อบบี้นะคะว่าถ้าเราอายุมากขึ้น
ค่ะ
เราทำงานได้น้อยลงนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณภาพชีวิตของเราต้องด้อยลงไปด้วย
อืม อ๋อ
ในวันที่เรามีเรี่ยวมีแรงหาเงินแบบเนี้ยคุณภาพชีวิตของเราแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า
ในวันนั้นน่ะอายุจะ70หรือ60ก็ตามคุณภาพชีวิตของเราต้องเท่าเดิมต้องตีเทนนิสได้เหมือนเดิมต้องอาจจะไม่ได้แบบปราดเปรียวเหมือนเดี๋ยวนี้นะแต่หมายถึง
เออ เออเออแต่เรายังมีไลฟ์สไตล์เหมือนตอนที่เรายังมีกำลังวังชาอยู่
อย่าลืมนะคะว่าในวันที่คุณ60เกษียณไปแล้วเวลาคุณเหลือเยอะมากคุณมีเวลาเที่ยวรอบโลกได้หลายรอบเลย
เออ แต่ถ้าเราไม่มีสตังค์ล่ะเราจะไปได้ยังไง
คุณจะไปไหน ใช่
เผื่อเราเจ็บป่วยไปหรือว่าเราอยากกินร้านอาหารนี้อยู่
ใช่
เราก็จะมีสตังค์ไว้ว่าเราได้ไปใช้ชีวิตตอนนั้น
ใช่
ความสุขของพี่หนูแหม่มทุกวันนี้คืออยู่ที่ไหนคะ
พี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอผู้คนได้ทำงานได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยน
อืม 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 อืม
แล้วก็มีความสุขที่สุดเมื่อเวลาที่เรากลับเข้าบ้านแล้วได้อยู่คนเดียว
เออ เออเออ
บางทีไม่ต้องยิ้มก็ได้เดี๋ยวก็หาว่าบ้ายิ้มอยู่ในบ้านคนเดียวแต่ว่าข้างนอกมันต้องยิ้มตลอด
เออเออ ใช่ใช่ใช่ เออเออ
บางทีเรากลับบ้านจริงๆคนเวลาพูดมากที่สุดข้างนอกอารมณ์ดีมากที่สุดข้างนอกสังเกตตัวเอง hyper มากที่สุดเริงร่ามากที่สุดปราดเปรียวมากที่สุดเวลาคุณอยู่บ้านคุณจะเป็นตรงข้าม
เออ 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 เฉยเงียบไม่พูดใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่ามันเฉาหมดแล้ว
มันใช้ไปหมดแล้ว
ใช้ไปหมดแล้วหรือมันกำลังชาร์จพลังใหม่ก็ได้เพื่อที่จะเอาไปสู้ในวันรุ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสุขแล้วหนุ่มก็มีความสุขทุกครั้งที่มีเพื่อนข้างๆที่ชื่อบ๊อบบี้
ถูกต้อง อืม
จริงๆเราอยู่กันแบบเพื่อนเลยอะแม่เราไม่ได้แบบต้องคิดว่า
เออเออ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวันแต่งงานอันเนี้ยเป็นคำที่ทุกวันนี้หนุ่มก็ยังใช้
ค่ะ
ท่านอวยพรให้หนุ่มแหม่มบอกว่าหนุ่มแหม่มจำไว้นะในวันที่เรามีชีวิตคู่แล้วอะสามีเราใส่รองเท้าออกจากบ้านเมื่อไหร่เขาไม่ใช่ของเรา
อ
เขาจะเป็นของเราก็ต่อเมื่ออยู่ในบ้าน
ื ม เออ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเวลาเขาอยู่ในบ้านก็จะเป็นหมดเป็นสามีเป็นเพื่อนเป็นของเล่นเราเป็นสัตว์เลี้ยงเราเป็นอะไรก็ได้
เออเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย
ได้ด้วยบางทีเราก็เกาคางมั่งเกาพุงมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ลูบหัวได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ใส่รองเท้าออกไปแล้วเขาเป็นอิสระ
เออ เออเออเออ เออเออเออ ชีวิตทุกวันนี้ถือว่าเรามีความสุขไหมพี่หนุ่มแหม่ม
มาก
เนาะ
มากมีความสุข
เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่
วันที่เราได้หยุดพักผ่อนเราก็เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่
ใช่
แล้วเราก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับรับมือกับอนาคตข้างหน้าของเราแล้ว
ใช่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความสมบูรณ์แบบแต่ละคนไม่เหมือนกัน และนี่เป็นความสมบูรณ์แบบอีกอย่างหนึ่งจากพี่หนูแหม่มค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พี่หนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนาค่ะ
ขอบคุณกาละแมร์ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ช่วงหน้าเราจะคุยกับคุณหมอที่เคยเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมหมอยังเป็นนะคะ แล้วหมอหายได้อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.